วันนี้สถานีทุนมนุษย์สัญจรพามาสัมผัสกับบรรยากาศง่ายๆ สบายๆ ไลฟ์สไตล์ by สจทครับ และที่นี่เองนะครับเป็นบรรยากาศบ้านของท่านพลอากาศโทสุรเชษฐ์ทองสลวยครับนายกสมาคมสจทพวกเรานะครับมีบางสิ่งบางอย่างครับอยากจะบอกนะครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับรวมทั้งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเกิดไม่ง่ายนักสำหรับการมาเยี่ยมเยียนที่บ้านของท่านนะครับพี่แอ๊ะไปไหนแล้วเอ่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาพี่แอ๊ะดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แอ๊ะครับวันนี้ใกล้ วันคล้ายปีใหม่นะครับอยากให้พี่แอ๊ะนะครับในงานของสจทนายกสมาคมด้วยนะครับแบ่งปันความรู้รวมทั้ง
ครับ
ให้คำชื่นชมสำหรับพวกเราสักเล็กน้อยครับอย่างน้อยคือเป็นเรื่องที่จะให้พวกเราเกิดขวัญกำลังใจในการดำเนินการในชีวิตประจำวันรวมทั้งชีวิตในภายภาคหน้าสำหรับปีหน้าด้วยครับพี่แอ๊ะครับ
ครับ ก็เนื่องในโอกาสที่วัน ปีใหม่ นะครับปีแพะจะมาถึงนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ เอ่อได้รับความสุขคืนกันอย่างท่วมท้นนะครับจาก เอ่อผมในนามของนายกสมาคมจิตวิทยาความมั่นคงแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
เอ่อวันนี้สมาคมของเราก็มีการเอ่อ เลี้ยงปีใหม่ผู้บริหารเล็กๆน้อยๆครับเพื่อคืนความสุขให้สมาชิกเราเหมือนกันครับ เช่นเดียวกันครับก็ ความสุขที่เราได้ครั้งนี้ก็จะเผื่อแผ่ไปถึงพวกเราทุกคนครับ
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าคืนความสุขให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับเอาละครับพี่แอ๊ครับอย่างน้อยคืออยากให้พี่แอ๊ฉายภาพเรื่องของสมาคมเราเล็กน้อยครับภารกิจของสมาคมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภารกิจที่ทำให้กับชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจุดหลักๆของสมาคมเรานี่มีอะไรบ้างครับสำหรับปีหน้าที่จะเพิ่มเติมให้กับประชาชนคนไทยรวมทั้งสมาชิกด้วย
ครับ ครับจุดหลักๆก็ยังคงน่าจะเป็นเรื่องการเอ่อช่วยเหลือสังคมเหมือนเดิมนะครับในปีที่ผ่านมาแล้วก็
ครับ
หลายเรื่องที่เราไป ไม่ว่าจะเป็นมอบเอ่อ ของให้หกโรงเรียน
ครับ
ที่ถูกเผาในสามจังหวัดในจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็
ครับ
เอ่อเรื่องการทำบุญการกุศลเรื่องเอ่อ หลายๆอย่างครับการปลูกป่าการอะไรหลายอย่างแล้วก็
ครับ
เอ่อได้มีการ เอ่อ รวบรวมสมาชิกเรา
ครับ
นะครับ
เรียกว่าสร้างกิจกรรมเพื่อสังคมโดยล้วนเลย
ครับ
ยังไม่พอรู้สึกจะมีเรื่องทุนการศึกษาให้กับเยาวชนด้วย
ครับ
ทุกครั้งที่เราทำนะเท่าที่ผมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นของสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสมาคมนะครับหลักสูตรต่างๆสจวนะครับแต่รุ่นแต่รุ่นตอนนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าที่กำลังเปิดอยู่
ครับ ครับ ร้อยสิบห้าเปิดกำลังเปิดอยู่ครับกำลังกำลังจะเปิดอยู่ครับ
นะครับ ยังมีเรื่องนโยบายกำลังจะเปิดอยู่ด้วยนะครับรู้สึกรุ่นนี้เนี่ยสามารถ
ครับ
transfer หน่วยกิตนะครับเรียนต่อระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยบูรพาได้นะครับยังมีพสบด้วย
ครับ ของมหาวิทยาลัยครับ ครับ
นะครับมีพสบด้วยนี่แหละฮะคือสมาชิกส่วนใหญ่ของสมาคมสจทพวกเรานะครับ
ครับ ใช่ครับ
พี่แอ๊ครับเอาละครับความสุขเหล่านี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในฐานะที่นายกสมาคมนะต้องช่วยเหลือแล้วก็สำคัญยิ่งคือทำภารกิจเพื่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
พี่แอ๊ครับบรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าพวกเรามากันหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผู้ชมครับเราจะขอพักสักช่วงหนึ่งเราจะมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พวกเราได้รู้จักนะครับหลายคนบอกว่าคนนี้นั้นคงจะไม่ค่อยมีคนรู้จักใช่ไหมครับเดี๋ยวจะรู้นะครับว่าท่านนี้เป็นใครนะครับขอ
ฮะ รอสักครู่ครับ
รอสักครู่เลยครับ